มันเป็นการเปิดหน้าแบบกระทันหันมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันในงานอีเวนท์ที่ไปตามสองคู่จิ้นก็คือมิวกับกัฟคุณผู้ชมค่ะนะคะบรรยากาศความน่ารักจะขนาดไหนเพราะวันนี้เนี่ยดิฉันเปิดหน้าแบบเฉพาะกิจมากๆเพราะฉะนั้นไปชมภาพบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ
กรี๊ดกันแบบกระหน่ำเต็มที่เอาที่ให้หายคิดถึงกันได้เลยนะครับ แต่ว่าพอมาถึงปุ๊บน้องๆทั้งสองคนจะให้สัมภาษณ์กับพี่ๆนักข่าวนะฮะระหว่างนั้นขอความกรุณาขอความร่วมมือของหวานใจทุกคนนะครับที่งดเสียงสักครู่หนึ่งนะฮะจะได้ได้ยินเสียงในการสัมภาษณ์ได้อย่างเต็มที่ เราจะมีการถ่ายทอดด้วยนะฮะไลฟ์ตรงนี้ที่ตอนนี้เห็นหน้าแบมอยู่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะ feed ไลฟ์นี้ให้ทุกคนได้ยินการสัมภาษณ์ของน้องๆทั้งสองคนด้วยนะฮะงั้นตอนลงมาถ่ายรูปกรี๊ดเต็มที่นะครับระหว่างไลฟ์อยู่เออระหว่างสัมภาษณ์กับพี่ๆนักข่าวขอความกรุณางดใช้เสียงนะฮะรวมถึงอีกหนึ่งอย่างที่เราให้ความสำคัญมากนะครับในงานตอนนี้อาจจะไม่ค่อยห่วงเพราะมีเก้าอี้จัดไว้ชัดเจน แต่ว่าที่อยู่รอบข้างเรื่องของมาตรการ social distancing นะฮะอาจจะให้เว้นระยะกันสักนิดหนึ่งรู้ว่าคิดถึงกันมากๆนะฮะแต่ว่าถ้าอยากให้ทุกอย่างดำเนินไปได้แบบ smooth เล่นกิจกรรมได้อย่างครบถ้วนนะฮะขอความกรุณาเว้นระยะห่างซึ่งกันและกันแล้วก็ใส่แมสตลอดเวลาทั้งไลฟ์ทั้งอีเวนต์นี้เลยนะครับเดี๋ยวได้เจอกับน้องๆอย่างแน่นอนเดี๋ยวรอสัญญาณจากทีมงานอีกสักครู่เดียวนะฮะระหว่างนี้ปั่นแฮชแท็กกันรอได้เลยนะฮะกับ มิว-กลัฟ X Gojek Thailand ฮะเราเอาให้ติดเทรนด์ Twitter กันไปเลยทีเดียวนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆกันด้วยวันนี้เดี๋ยวได้สนุกสนุกกันอย่างแน่นอน ซึ่งก็มีคนที่มารอกันตั้งแต่เช้าแล้วก็มาร่วมกิจกรรมถึงร้อยชีวิตเดี๋ยวเล่นเกมกันสามเกมด้วย
ตอนนี้มิวก็กำลังมาแล้วนะคะ
โอ้โห กำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว
รอเลยค่ะรอเลย
นี่
เดี๋ยวเราจะไปดูตอนสัมภาษณ์แล้ว
กรี๊ดเลยกรี๊ดเลย โอเคนะฮะแล้วเดี๋ยวให้สัมภาษณ์พี่ๆสื่อมวลชนนะฮะขอความกรุณางดใช้เสียงด้วยจะได้ได้ยินเสียงสัมภาษณ์ของน้องๆเต็มๆเลยเดี๋ยวไลฟ์ให้ได้ดูด้วยนะครับ เยี่ยมเลยอ่ะกรี๊ดกันสักอีกหนึ่งรอบสุดท้ายครับมิวกลัฟครับ เย้ เชิญเลยครับ
เพราะว่าแฟนๆมาเต็มเลยรอบๆเต็มหมดเลย
ใช่ครับ
ห่างห่างหายไปสักพักเนาะกับการออกงานคู่แล้วได้เจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับผม
ก็ประมาณเกือบเดือนไหมถึงไหม
เราจะวีประมาณวีสองเดือนที่แล้วครับผม
ใช่
จริงๆอย่างมาตรการเองการดูแลต่างๆเองเราต้องดูแลตัวเองไงบ้างคะออกมาเจอทุกคน
โห แน่นอนว่าต้องใส่แมสครับเวลาไปข้างนอกต้องใส่แมสอย่างตอนนี้ก็ใส่ face shield ทั้งสองคนเลยแล้วก็มีอะไรนะพกเจลล้างมือครับผมก็ช่วงนี้เหมือนยิ่งต้อง
Face shield เจลล้างมือ
strict มากขึ้นแล้วก็ค่อนข้างจะต้อง
ต้องครับ
concern นะเริ่มมีการแพร่ระบาดเข้ามาอีกแล้วครับผมทุกคนระวังนะครับผม
อย่างเราทั้งคู่กังวล
บอกตัวเองนะครับ
เราทั้งคู่กังวลไหมเพราะว่าแฟนคลับเราก็ค่อนข้างเยอะหนาแน่นมีการแบบเตือนเตือนแฟนคลับอะไรอย่างนี้ไม่รู้การเว้นระยะต่าง
โอ้อันนี้ต้องเรียกว่าแฟนๆทุกคนเขาเขาเรียกว่าดูแลตัวเองอย่างดีอยู่แล้ว
อ๋อ
นี่จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยใส่แมสมาหมดเลยครับผมนี่นี่ใส่แมสมาเต็มไปหมดเลยเรียกว่าแฟนๆน่ารักมากจริง
ใช่
อย่างตอนนี้ตัวคู่เราเองเริ่มชินกับการแบบออกจากบ้านโดยต้องพกแมสตลอดใส่ face shield ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มชินยัง
ก็ ก็ชินนะเพราะว่าเราเราก็ใส่แมสมาตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดแรกๆแล้วจนมาตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นที่เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วเวลาออกไปไหน
ๆโชคดีประเทศไทยมีเรื่องฝุ่นมา
ใช่ใช่
<laughs> ใส่มานานมากแล้ว
งานงานคู่ตอนนี้มันแบบเริ่มกลับมาแบบเยอะขึ้นอะไรยังไงไหมมิวครับ
โหแต่เรื่องงานคู่ผมรู้สึกว่าเรามีมาตั้งแต่ช่วงนู้นแล้ว
ใช่ครับช่วงโควิด
ตอนโควิดเราก็มีเรื่อยๆอยู่แล้วครับผมแต่ว่าก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมาเจอแฟนๆมากขึ้นครับผมในเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบ physical อ่ะ
อืม
ให้เขาได้เจอกัน
ใช่ครับ
กับกระแสข่าวก่อนหน้านี้มันทำให้แบบมีปัญหาเกี่ยวกับการรับงานคู่อะไรอย่างนี้ไหมครับ
อะไรนะครับ
กระแสข่าวก่อนหน้านี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับการรับงานคู่ของเราไหมเอ่ย
กระแส ก็ก็ไม่นะครับเพราะว่างานคู่ส่วนใหญ่เราก็ปกติอยู่แล้ว
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ใช่ก็รับปกติ
ๆตอนนี้มีงานคู่เข้ามาเยอะหรือยังคะหลังจากนี้ไปมีประมาณกี่งานนะคะลูก
ก็เยอะนะครับ
<laughs> ก็น่าจะเจอกันเกือบทุกวันนะช่วงนี้
ใช่ครับ
เออ
น่าจะยาวๆก่อนถึงซีซั่นสองเลยมั้ง
ใช่เดี๋ยวซีรีส์ on ก็ก็นั่นแหละอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆครับ
ครับ
แต่แต่หลายคนก็มองว่าหลายคนคู่เราต้องกลับมาเพราะว่าแบบต้องรับงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนแบบมีแบบผลประโยชน์กันอยู่อะไรบ้าง
อ๋อเ
ครับ
อ๋อ
อาจริงๆเราก็รับงานคู่กันปกติอยู่แล้วใช่
มาตั้งนานแล้วใช่ก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวหรือเปล่านะอืม
ครับ
เรียกว่าสยบข่าวดราม่าทั้งหมดก่อนหน้านี้หมดเลยเนาะ
<laughs> มันมีดราม่าอะไรบ้างจำไม่ได้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้ย ดราม่าดราม่าตีกัน
ดราม่ามี หลายเรื่อง
อ๋อไม่ครับไม่ครับรักกันดีครับผม
การ
ครับผม
จริงๆอย่างอย่างตอนรับงานเองกับกับตอนรับงานเดี่ยวกับตอนรับงานคู่เนี่ยมันต่างกันไงเรื่องแบบกระแสต่างๆเลย
โอ
อืม
้
เอาจริงๆพูดแบบกระแสอะไรอย่างงี้พูดใน Twitter อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบพี่ๆหวานใจทั้งแฟนคลับผมแล้วก็แฟนคลับพี่มิวอย่างเงี้ยสมมุติพี่มิวมีงานเดี่ยวอย่างเงี้ยแฟนทางแฟนคลับผมก็จะไปช่วยพี่มิวปั่นด้วยสมมุติผมมีงานเดี่ยวแฟนคลับพี่มิวก็จะมาช่วยผมปั่นด้วยก็เหมือนกับช่วยๆกัน
ใช่ ใช่เหมือนกัน เหมือนแฟนคลับเราแบบ support ทั้งสองคน
ใช่
แฟนคลับก็คือบ้านคู่ของเราก็ยังเหนียวแน่นอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่าอ่า
แฟนคลับแบบช่วยปั่นเทรนด์ทวิตทำให้แบบติดเทรนด์ทุกวันเลยมิวกราฟช่วงนี้รู้สึกไงบ้างเลยครับ
มีชื่อตัวเองขึ้นเทรนด์ทุกวันเลย
เออชื่อ
อ๋อ
ทุกวันเลย
ดีใจครับ
เออต้องดีดีใจอยู่แล้วเพราะว่า
แฟนคลับน่ารัก
เหมือนทุกคนเต็มที่มากๆครับผมทุกคนคือพร้อมจะสนับสนุนเราสองคนแล้วก็ไม่ว่าจะมีงานอะไรครับผมน่ารักมาก
ครับ
หรือว่าพวกเขาก็มีส่วนอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่ทำให้แบบ
อะไรนะครับ
พวกเขาก็จะมีส่วนแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยที่ support เรามา
อาใช่ครับเขาก็ support เราตลอดครับ
กับทางถ่ายเดอะซีรีส์สองที่ถ่ายพอถ่ายทำจบหรือยังครับ
โอ้ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็เมื่อเช้าเพิ่งไปถ่ายโปสเตอร์กันมา
ครับ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้คงจะได้ปล่อยโปสเตอร์แล้วแต่ทีมงาน
เป็นยังไงบ้างคะ
ทีมงานก็ไม่ยอมบอกเราเพราะกลัวเราชอบหลุด spoil
<laughs>
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการถ่ายโปสเตอร์เมื่อเช้า
โอ้เมื่อเช้ามีหลายเซตเลยนะเมื่อเช้า
ใช่เมื่อเช้าสนุกแต่ว่าเสียดายเราอาจจะต้องรีบหน่อยเพราะว่าเราจะต้องมางานที่ต่อครับ
ก็เลยได้แค่ครึ่งวันครับผมไม่อะเจ็ดโมงเช้าเลยอะถ่ายสี่ห้าเซตได้
ใช่ ใช่
ก็น่าจะมีหลายๆโปสเตอร์ให้ทุกคนได้ติดตามกันก่อนที่ซีรีส์จะออก
จริงๆก็อยู่ด้วยกันทุกวันใช่ไหมคะ
เกือบทุกวันเลย
เกือบเกือบ
เออแต่เมื่อเช้ากลัฟลง story ไอ จี บอกว่าเหงาอันนี้ยังไงเอ่ย
อ๋อ
เออเหงาอะไรยังไม่รู้เลย
คิดถึงพี่พี่แฟนคลับเฉยๆของขาวของขาว
ดูไม่ขำนะคะ เพราะว่าติดเทรนด์เลยนะคะเมื่อเช้า
เออเมื่อเช้าติดเทรนด์เลยอะครับ
แค่เหงา
ก็พี่แฟนคลับเขาก็เป็นห่วงแต่จริงๆเราแค่คิดถึงพี่แฟนคลับเฉยๆแค่นั้น
เหงาเสร็จกินข้าวคนเดียวก็ไม่อร่อยอีกแล้วนี่ยังไงคะคุณมิว
<laughs>
พี่มิวต้องไปกินข้าวด้วยแล้วป่ะคะจะ
คือคืออะไรครับผม
อ๋อไม่มีอะไรครับก็แค่คิดถึงพี่แฟนคลับแค่นั้น
ได้
อ๋อคือแบบปั่นๆแฟนๆนี่เหรอ
อืมปั่นเป็นแฟน
อ๋อ
จริงๆครับเราบ่นเราบ่นบอกใครอะคะลูกเราต้องการระบาย
อะไรครับ
พูดลอยๆพูดลอยๆเหรอ
บอกใคร พูดลอยๆหรือว่าต้องการบอกใคร
อยากระบายให้พี่แฟนคลับเห็นเฉยๆแค่นั้น
ไม่ไม่ต้องการให้คนข้างๆเห็น
เหงาอะไรเห็นเห็นเฮฮาทั้งเช้าเลยเหงาตรงไหนฮะ
<laughs>
พี่มิวเห็นแล้ว
พี่ไม่รู้หรอกพี่ไม่รู้หรอกว่าจริงๆผมเหงานะผมผมเป็นคนขี้เหงา
อ๋อเอาทีหลังก็บอกเลย
<laughs>
กูอยากถ่ายข้างหลังเลย
พี่มิวเห็นแล้วรู้สึกไงบ้างคะเขาบอกเหงาเขาบอกกินข้าวคนเดียวไม่อร่อย
เออไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่เราเรารู้อยู่แล้วไงว่าเขาตั้งใจลงสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่าเขาไม่ได้เหงาจริงหรอก
อ้าว อ้าวพี่รู้ได้ไงผมอาจจะเหงาจริงก็ได้
ทีหลังก็บอกสิครับ
อย่างนี้เรียกอ้อนนะพี่กราฟอย่างนี้เรียกว่าอ้อนพี่ไหมคะ
อะไรนะครับ
อ้อนไหมเป็นการลงอ้อนหรือว่ายังไง
ก็แล้วแล้วแล้วแต่คนจะมองแล้วกัน
อ่า
<laughs>
แล้วจริงๆลงอ้อนไม่อ้อน
เหงาเหงาเฉยๆเหงาแล้วกัน
ถามว่าอ้อนไม่อ้อนไม่ได้เหงาไม่เหงา
ก็เนี่ยก็ก็ไม่ได้อะไม่ได้อ้อนไงเหงา
อ๋อเหงาไม่ได้อ้อนไม่ได้อ้อนเขาไม่ได้อ้อนนะครับทุกคนฟังไว้นะครับ
คิดถึงพี่แฟนคลับ ครับ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
มากครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ
คุณผู้ชมวันนี้แฟนคลับมิวกลัฟเยอะมากคุณผู้ชมค่ะนี่คือแฟนคลับน้อง
ยังไงเนาะ
อันนี้แฟนคลับมิวกลัฟใช่ไหมคะอ่ะพูดถึงมิวกลัฟหน่อยได้ไหม
ขอสัมภาษณ์หน่อยลูก
ก็ไม่อยากให้พี่มิวมี ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ให้น้องกลัฟมาดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ
เมื่อกี้เห็นช็อตหวานๆแม้ที่เขาโอบกันอะไรเงี้ยยังไงชินฟินไหม
เป็นไงคะ
ฟิน
เอ
<laughs> อยากแบบ
อ
อยากให้เขาทำอะไรให้เราดูอะไรอย่างเงี้ยอีก
ก็โอบก็ได้ค่ะไม่ขออะไรมากช่วงนี้
เออ วันอาทิตย์นี้ไปหรือเปล่า
ไปค่ะ
ไปไม่พลาด
อ่ะตอบปีทั้งสองสามคนในฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็แฟนคลับมิวกลัฟนี่เขากำลังถ่ายอยู่
นี่นี่ คุณพี่คุณพี่เราพูดหน่อยเร็ว คุณพี่บอกว่าไม่เอา
อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่า
พี่เราก็
อ่าเร็วพูดได้
พูดอะไรนิดนึงพูดอะไรถึงน้องนิดนึงแบบว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องอะไรอย่างเงี้ย
เออนางเขินนาง
พูดอะไรดีวะ
พูดได้พูดได้คุณพี่
เขินนางเขิน
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องนะคะ แล้วก็ทั้งเรื่องงานและเรื่องทุกอย่างเลย
คุณพี่ตามมาทุกงานเลยปะ
อ่าใช่
พออาทิตย์นี้มีอะไรไปให้น้องอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจ
โชคไป showcase ช่วงเย็นนะคะก็เลยยังไม่ยังไม่มีอะไรให้น้องแต่คงจะให้ของกับคงให้ช่วงวันรับปริญญา
อ๋อ เลิศนะคะเตรียมตัว
อ่าอีกสักคนไปพี่อีกสักคนไปเร็ว
ไปเดี๋ยวตอนนี้เราไปหาอีกอีกสักคนหนึ่ง
อ่าไปเร็วนี่แฟนคลับแฟนข่าวนี่แฟนคลับมาเร็ว
นี่คุณอ๋อค่ะ มาเร็วมาพูดถึงอะไร ขอเขาต้องพูดหน่อยแบบว่าฝากความรู้สึกหรือว่าคิดถึงมิวกัฟหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงมิวกัฟหน่อยจากแฟนคลับจากใจแฟนคลับ
อืม
ค่ะก็อยากให้เอ่อพักผ่อนเยอะๆถ้ามีเวลานะคะอยากให้ดูแลสุขภาพเพราะว่าทุกคนก็เป็นห่วงทั้งมิวและกลัฟอะค่ะ
อืมเมื่อกี้ฟินไหมคะเห็นเขาโอบกันเว้ย
<laughs> ฟิน
ฟินมากอยากให้อยากอยากเห็นอะไรที่มันฟินกว่านี้ไหม
น่ารักค่ะน่ารัก
ที่คิดไว้
ก็อยากเห็น ก็อยากแบบว่าอยากให้เขาแบบเอ่ออาจจะมีรายการแบบว่าไปท่องเที่ยวด้วยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยาก
ท่องเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้ เออ
อยากเห็นเขา take care กัน
แล้วเมื่อเช้าเขาโพสต์อ่ะที่บอกเศร้าเหงาอ่ะเป็นไงบ้างอ่ะแฟนเออ
เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า ติดเทรนด์ทวิต
เห็น
เห็นนี่ดิเทนทวิตแล้วเราเป็นไงบ้างอ่ะเราแบบว่า
เลย
ก็ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับพี่มิวหรือเปล่าหรือว่าน้องอาจจะ spoil งานที่จะมีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่แน่ใจ
อ๋อแต่เขาเป็นกำลังใจให้น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ามาดูเลยฝั่งนี้มีฝั่งไหนมีฝั่งผู้ชายบ้างอะไรอย่างงี้อ่าเมาก่อนเมาก่อนเมาหน่อย
ไหนผู้ชายอยู่นู่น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 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ยนี่ไงฝั่งนี่ไงเอฟซีมิวกัส
ตอนนี้แฟนคลับเยอะมากเลย นี่เขาเดินจับมือแฟนคลับอยู่
ไหนไหนไหน
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
นี่คุณผู้ชมค่ะอันนี้ลองดูเห็นไหมกำลังกำลังเดินมาปิ๊งลองดูยืนหน้า
มาแล้วนี่ไง รถมากเธอตอนนี้คนลุมกันมากเลยค่ะ
นี่ไงเห็นไหม โอ้ยนี่คุณผู้ชมเห็นไหมนี่เขาเขาเป็นกิจกรรม
เขากำลังใกล้ชิดกับแฟนคลับอยู่
อ่าใช่ใช่ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นแบบ dis distance
ตอนนี้เราเราถามอะไรไม่ได้แล้วแม่เพราะว่าเขาลุมกันหมดแล้วค่ะ
เว้นระยะเว้นระยะ เว้นระยะใช่ไหมจะไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
จะไปไหนอะ
เราเจอกันที่วันอาทิตย์เลย
เอาเหรอ ตามมาหรือเปล่า
ไปต้องไป
เอาเหรอ
ลาเรียนเลยวันอาทิตย์
เออโอเคบ๊ายบายนะ
ใช่